โอเคฮะ ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาต่อกันใน Don't Starve Together เหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าเดี๋ยววันนี้ผมจะไปลงถ้ำแล้วนะครับ ถ้ำที่จะอยู่ใกล้ๆเราที่สุดก็คือถ้ำนี้นะครับ ก็จะไปเก็บผลไร้บับนะ เอามาทำเป็นตะเกียงนะ เพราะว่าตอนนี้ก็ใกล้จะผ่านไปครบ1ปีในเกมแล้วก็ยังไม่ได้ใช้ตะเกียงกันสักทีนะไหนๆขวางหูขวางตาแล้วก็ขอเก็บหน่อยละกันเดี๋ยวระหว่างนี้เนี่ยผมก็จะใช้เจ้า Beefalo ไปยาวๆเลยนะครับ จนกว่ามันจะเชื่องเลย โอเค เอาเป็นว่าเดี๋ยวไปเจอกันที่ถ้ำทีเดียวแล้วกันโอเค ลงมาในถ้ำกันแล้วนะครับ เจ้า Beefalo สามารถตามเราลงถ้ำได้นะครับ แต่ว่าเราจะต้องมีไอเทมกระดิ่งก่อนนะครับ ถ้าไม่มีกระดิ่งผูกมันไว้ มันก็จะไม่ตามเราลงมานะครับ โอเค ผลไร้บับก็จะอยู่ที่หน้าปากทางเข้าเลยนะครับ ของทุกถ้ำนะ ก็จะมีผลไร้บับอยู่แล้วนะครับ ซึ่งจะว่าไปเนี่ยในเรื่องของการสำรวจถ้ำเนี่ยผมเองก็กะว่าจะมาสำรวจอยู่แล้วนะครับ ก็เลยจะขี่เจ้า Beefalo นี่แหละในการสำรวจ ทั้งรวดเร็วแล้วก็เป็นการฝึกมันไปในตัว แต่เอาตรงๆผมแปลงร่างเป็นเป็ดไวกว่านะครับ ผมแปลงร่างเป็นเป็ดดีกว่านะครับ ถ้าจะเรื่องสำรวจเนี่ย แต่ว่าผมอยากจะฝึกเจ้า Beefalo ไปแล้วด้วยไง ก็เลยใช้ Beefalo ดีกว่านะ ถ้าเป็นร่างเป็ดแล้วก็ผมวิ่งแป๊บเดียวเท่านั้นแหละนะฮะ โอเคใน world ในถ้ำเนี่ยมันจะแตกต่างกับ world บนพื้นดินนะครับ มันจะแยกเป็นอีก world นึงเลย ก็คือจะเห็นว่ามีต้นเบอร์รี่อยู่ที่ถ้ำนะครับส่วน world ข้างบนของเราจะเป็นจูสเบอร์รี่นะครับ ก็มีความแตกต่างกันนะ แถมมีต้นกิ่งไม้อะไรพวกนี้ด้วย บาง world ที่หาต้นกิ่งไม้ไม่ได้นะครับ ที่มันจะเป็นไอ้ต้นวิสกี้ต้นใหญ่ๆแทนใช่ไหม ก็สามารถมาเก็บต้นกิ่งไม้ในถ้ำได้เช่นกัน ระหว่างนี้ก็สำรวจไปนะครับ อันนี้เป็นโซนที่ผมเรียกว่าเป็นโซนเห็ดรวมมิตรนะครับ มันจะเป็นโซนที่แบบรวมเห็ดหลายๆสีไว้ โอเคเนี่ยว่าแต่ว่าไหนๆก็ลงมาแล้วนะ ก็ผม craft เครื่องวิจัยเอาไว้นะครับ ก็เอามาวางมาที่ปากถ้ำไว้เลย เพราะว่าเจ้าตะเกียงเนี่ยมันต้องใช้เครื่องวิจัยขั้น2ในการ craft นะครับโอเค ทีนี้เราก็จะมีตะเกียงใช้กันแล้วนะครับ จะไม่ต้องพึ่งท็อตมากแล้ว ตะเกียงเนี่ยดีกว่าท็อตตรงที่มันอายุการใช้งานมันนานนะครับ แล้วก็สามารถไม่ต้อง craft ใหม่นะครับ เติมผลไร้บับได้เรื่อยๆ แต่ตอนนี้ใช้ท็อตให้หมดก่อนนะ นี่เป็นโซนหินนะครับ ก็จะมีค้างคาว เดี๋ยวผมจะเดินตามทางดินเหนียวนะครับ ผมเรียกว่าเป็นพื้นดินเหนียวนะ ไม่รู้ว่าพื้นจริงๆมันคือพื้นอะไรนะ ก็ ถ้าเดินตามพื้นดินเหนียวก็จะมีโอกาสเจอเจ้า ไลเคนนะครับ อันนี้เป็นช่วงระยะเวลาที่พวก nightmare มันออกมานะ ในถ้ำมันจะมีช่วงระยะเวลาของมันนะ เดี๋ยวปล่อยไปสักพักเดี๋ยวมันก็หายไปเอง โอเค ส่วนนี้ก็เป็นบ้านของมนุษย์กระต่ายนะครับ อย่างที่ผมพูดไปนั่นแหละ แต่อันนี้มันเป็นบ้านเดี่ยวนะครับ มันไม่ได้อยู่เป็นหมู่คณะนะ พวกกระต่ายเนี่ยจะโจมตีผู้เล่นนะ ถ้าเกิดผู้เล่นเนี่ยมีเนื้อหรือเมนูเนื้ออยู่ในช่องกระเป๋านะครับ แต่สามารถเก็บใส่เจ้าฮัสได้นะครับ ฮัสเป็นเหมือนเชสเตอร์นั่นแหละ แต่ว่าอยู่ในถ้ำนะครับ ซึ่งผมไม่เคยเจอมาเลยนะครับ ตั้งแต่เล่นมาหายากมาก โอเค ในถ้ำก็จะมีเหตุการณ์ถ้ำถล่มบ้างนะครับ แผ่นดินไหวบ้างนะครับ ก็อยู่บนหลัง Beefalo ก็จะไม่โดน damage นะไอ้เจ้าผลไร้บับเนี่ยสามารถเอาไปใส่แจกันได้นะครับ ทำเป็นที่เรือนที่ให้แสงสว่างตลอดเวลาได้เหมือนกันนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยสามารถเก็บไปทำปุ๋ยก็ได้นะครับ ส่วนนี้ก็เป็นเจ้า tentacle ยักษ์นะครับ ก็ เป็นเสมือน wormhole ในถ้ำนะครับ แต่ว่าจะต้องตีมันก่อนถึงจะใช้ได้ แล้วมันก็สามารถ respawn ได้เช่นกัน แต่ว่าจะมี tentacle ยักษ์หนึ่งหลุมนะครับ ที่จะนำพาเราไปสู่บอส Ancient Fever นะครับ ก็ต้องหานะว่ามันเป็นหลุมไหนนะครับ ส่วนนี้ก็เป็น เบอร์ไอ glowberry นะครับ แต่ว่าไม่ใช่แบบเต็ม มันจะเป็นเศษอันเล็กๆนะครับ อันนี้ก็เอาไปให้สัตว์เลี้ยงกินหรือกินเองก็ได้ก็ตัวจะเรืองแสงนะครับ แต่ว่าไม่สามารถเอาไป craft หมวกตุ่นได้นะ เพราะว่าหมวกตุ่นเนี่ยต้องใช้เป็น glowberry เม็ดเต็มที่ drop จาก เจ้าหนอนถ้ำเท่านั้นนะครับ ในถ้ำเนี่ยจะไม่มีเจ้าหมาป่านะครับ แต่ว่าจะเป็นฝูงหนอนถ้ำแทนนะครับ ก็ในส่วนของไอ้หนอนถ้ำนะครับ หนอนถ้ำเนี่ยมันจะเก่งกว่าหมาป่านะ คือเลือดมันเยอะนะครับ เลือดมันเยอะแล้วก็ค่อนข้างโหดเลยทีเดียว ผมเคยลากหนอนถ้ำอ่ะไปที่ ruin ปรากฏว่ามันเคลียร์พวกหุ่นยนต์ใน ruin ตายเกลี้ยงเลยนะฮะ โหดมากเลือดเยอะจริงๆนะ แต่ว่าถ้าพูดถึงเรื่องรับมือง่ายหนอนถ้ำรับมือง่ายกว่านะครับ อย่างแรกเลยคือหนอนถ้ำแม่งช้ามากนะครับ เคลื่อนที่ช้าเราเดินหนีก็พ้นแล้วนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือ step มันยังไง step มันคงที่มันจุกง่ายนะครับ ไม่เหมือนพวกหมาที่มันกัด2ทีใช่ไหมกัดแบบเราต้องตี2ทีแล้วก็คอยจุกแต่พวกหนอนถ้ำมันจุกนิดเดียวตอนนี้หิวแล้วจะว่าไปผมลืมเรื่องเอาอาหารมาเลยนะเนี่ยก็คงจะอาจจะสำรวจได้ไม่เยอะนะฮะ ถ้าอย่างนี้ไม่สิ อาหารก็มีนี่ นี่ไงอาหาร <laughs> นี่ไง จะมาพูดว่าอาหารไม่มีได้ไง ก็นี่แหละอาหาร พวกกระต่ายจะออกมาในช่วงเย็นนะครับ ช่วงเย็นแล้วก็ช่วงมืดนะ ก็ ถ้าเราเดินต่อไปเราจะเจอกับรูนนะครับ โซนรูน เฮ้ยเดี๋ยวผมมีเนื้อในกระเป๋าเหรอทำไมมันไล่ผมอะ อ๋อ นี่ไง ไอ เทวรูปนี่เป็นนับเป็นเนื้อนะครับ ยา แป๊บนึงนะ โดนกระต่ายไล่ มันไล่ไม่ไกลหรอกนะฮะ เฮ้ย มันไล่ไกลเกินแล้ว บ้านมันอยู่ไหนเนี่ย มึงไล่กูอะไรขนาดนี้วะ ไอ้เชี่ยกระต่าย ไอ้กระต่ายเวรนั่น เดี๋ยว โอเค อาหารเราก็มีครับ นี่ไง อาหารเรา โอเค ว่าได้เรื่องที่ผมพูดเมื่อกี้กันต่อเลยนะครับ เรื่องของรูนนะ รูนเนี่ย วิธีการหาเนี่ยไม่ยากครับ ถ้ารู้เทคเนี่ย เดี๋ยวผมจะบอกให้นะครับ อันดับแรกถ้าจะหารูนนะครับ ต้องหาพื้นดินเหนียวที่เป็นพื้นสีแบบนี้ก่อนนะครับ ต้องเดินตามพื้นดินเหนียวมา แล้วมันจะมีโอกาสเจอไลเคนนะครับ ไลเคนก็คือตะไคร่นี่แหละ พอเจอไลเคนปุ๊บ 100% เลยคุณจะเจอรูนแน่นอนนะครับ เพราะว่าไลเคนจะเป็นทางพาไปหารูนนะครับ แล้วถ้าเกิดเดินรอบๆไลเคนแล้วเจอลิงถ้ำเมื่อไหร่นะครับ นั่นหมายความว่าเราเจอรูนแล้วนะครับ เพราะลิงถ้ำจะอยู่หน้าทางเข้ารูนเสมอนะครับ เดี๋ยวเราไปหารูนกันเลยครับ ถ้าอย่างนั้น นี่ครับ ไอ้นี่คือต้นหนอนถ้ำนะครับ หนอนถ้ำมันจะมี2แบบนะ ที่อยู่ประจำที่ที่มันจะ spawn อยู่แล้วกับเป็นตัวมาเป็น wave นะครับ ผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าไอ้ ไอ้ควายเนี่ยมัน beefalo เนี่ยมันกิน lichen หรือเปล่า อันนี้ผมจำชื่อไม่ได้ว่ามันชื่อตัวอะไรไม่รู้นะ แต่มันจะกระโดดมาเกาะผู้เล่นนะ สู้ไม่ยากหรอก พอฆ่าได้มันจะ drop มีโอกาส drop หนังนะครับ ซึ่งหนังมันเนี่ยเอาไปทำเป็นเหมือนกับเสื้อเหมือนกับเสื้อที่มันจะแบบเพิ่มค่ากระเพาะ ซึ่งผมก็ไม่เคยใส่นะครับ เจอ rune แล้วครับเนี่ยเห็นไหมถ้ามีกำแพง thulecite ก็คือ rune แน่นอนนะครับ รูปถ้ำนี้ก็คือกล้วยนะครับ ก็เก็บไปเป็นอาหารก็ได้นะ แต่ตรงๆเลยไปที่เกาะลิงดีกว่านะครับ ไม่ต้องลงมาถึงถ้ำหรอกเรื่องกล้วยเนี่ย ไปเก็บเศษของที่เกาะลิงดีกว่า ทีนี้เนี่ยเราจะลุย rune กันเลยไหม <laughs> เราจะลุย rune กันเลยหรือเปล่า ผมเองก็ซ่าพอตัวนะ เดินเดินสำรวจดูสักนิดหนึ่งแล้วกันนะกำแพง thulecite ก็ไปก็จะได้ thulecite ได้เศษ thulecite นะครับนี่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 ผมไม่มีกิ่งไม้ว่ะ แย่จัง ถ้ามีกิ่งไม้นี่ผมขุดไปแล้วนะครับ ไอ้รูปปั้นสีทองเมื่อกี้มันจะมีเศษ thulecite แล้วก็มี gem นะครับ ถ้าทุบนะ โอ้ พวกนี้ระวังกันให้ดี ผมว่าอย่าเพิ่งเดินมากเลยดีกว่า <laughs> อันตรายชิบหายเลย ตัวละครที่จัดการ rune ได้ดีนะครับ มีแค่ตัวเดียวนะครับ WX78 นะครับ มันเป็นตัวละครที่เดินเล่นใน rune เหมือนบ้านตัวเองครับ คือ WX78 มันมี passive อย่างหนึ่งก็คือว่าพวกหุ่นยนต์เนี่ยจะตรวจจับจะ aggro มันได้น้อยมากๆนะครับ คือเรียกได้ว่าถ้าไม่เดินชนอ่ะ ก็คือแทบจะไม่จะโจมตีเราเลยนะครับ พวกหุ่นยนต์เนี่ยแทบจะไม่รู้ตัวเลยว่าเราเดินผ่านมัน เพราะฉะนั้น WX เนี่ยเดินเล่นใน rune เป็นเหมือนบ้านตัวเองยังได้นะครับ แต่ว่าไหนๆก็ไหนๆแล้วเดี๋ยวเราสำรวจเท่าที่สำรวจได้ก่อน อันนี้ก็จะเป็นเศษ thulecite ที่ผมพูดถึงไปนะครับ ก็ทุบจากกำแพงได้นะครับ thulecite เนี่ยเป็นหนึ่งในแร่ที่หายากมากๆครับ เป็น item ที่หายากมากๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าได้มาแล้วก็ไม่ควรเอาไป craft อะไรมั่วซั่วนะครับ ควรจะ craft ของที่มันมีประโยชน์นะครับ โอเค ซึ่งของที่มีประโยชน์ที่ผมว่าเนี่ย ผมมองว่าเกราะนะครับ เกราะหมวกเนี่ยมีประโยชน์มากที่สุดแล้วนะ ไอเทมคาถาอะไรพวกนี้มันเป็นของจำเป็นอยู่แล้วนะครับ นี่ก็ยังเป็นอยู่ในเขต rune อยู่นะครับ ผมไม่แนะนำให้เอา thulecite ไป craft เป็นดาบนะครับ ดาบ thulecite อ่ะโคตรเปลืองนะครับ บอกเลย damage ก็ไม่ได้สูงด้วยนะ อันนี้ต้องใช้ค้อนทุบนะครับ ก็จะได้เกียร์นะ แล้วก็สายไฟ ตอนนี้ beefalo ผมแม่งหน้าเป็นสายวิ่งไปแล้วอะ มืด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 ลืมลืมต้องทิ้งตะเกียงก่อนออมได้ gem แล้วก็ได้สายไฟนะครับ เดี๋ยวนะ ผมกดปิดตะเกียงทำไมเนี่ย ชิบหายแล้ว <laughs> ผมกดปิดตะเกียงทำไมวะ เก็บไม่ได้กันพอดีโอเคเดี๋ยวปรุงอาหารเลยแล้วกันไหนๆก็ไหนๆแล้ว อย่าไปใกล้ไอ้แสงตรงนี้นะครับ แสงตรงนี้มีออร่าลดค่าสตินะ แล้วก็จะ spawn nightmare ด้วยนะ มันจะ spawn เป็นช่วงๆครับ อารมณ์ประมาณ wave ของมันนะ ก็ไม่ต้องไปยุ่งกับพวกมันมากก็ได้นะครับ อันนี้เป็นแท่น craft นะครับ แต่เป็นแท่นที่พังแล้วนะ สามารถ craft ได้นะครับ ไอเทมพวกนี้นะสามารถ craft ได้ที่นี่ แต่ว่าพวกชุดเกราะของเจ๋งๆเนี่ย craft ที่นี่ไม่ได้ จะต้องไป craft แท่นเต็มเท่านั้นนะครับ ซึ่งแท่นเต็มก็เรายังไม่เจอนะครับ เดี๋ยวค่อยมาสำรวจในภายหลังก็ได้นะ ตอนนี้ไม่ได้รีบขนาดนั้นนะครับ ผมแค่มาขี่ beefalo เล่นให้มันพ้นหน้าร้อนเฉยๆ เพราะอยู่ข้างบนมันร้อนนะ ก็เลยลงมาข้างล่าง ต้องระวังไอตัวบิชอปนะครับ อยู่บนนี้บิชอปยิงได้นะ แล้วก็เจ็บด้วยนะครับ เราเจ็บนะไม่ใช่ beefalo เจ็บ โอเค beefalo ผมมัน มันใกล้จะปล่อยผมลงแล้ว ทุกครั้งที่เราลงแล้วขึ้นใหม่นะครับ มันจะ reset ระยะเวลาการขี่นะ เพราะฉะนั้นก็ดูดีๆด้วยนะครับ อย่าปล่อยให้มันสะบัดเราลงต่อหน้าศัตรูนะครับ อันนั้นหมายถึงชีวิตได้เลย พวกมันไม่ <laughs> เหมือนมันไม่ค่อยตื่นนะฮะ เหมือนมันไม่ค่อยตื่นยังไงก็ไม่รู้ ก็ถึงแม้ว่า beefalo มันจะไม่มีค่ากระเพาะนะครับ เพราะว่าผมไม่มีอาหารมาให้มันนะ แต่เราก็ยังขี่ได้เหมือนเดิมนะ จนกว่าระยะเวลาจะหมดนะครับ มันถึงจะสะบัดเราลงนู่นแหละ แล้วก็ ในการขี่โดยที่ไม่มีค่ากระเพาะก็สามารถเพิ่มค่าความเชื่องได้นะครับ แต่ว่าจะช้ามากๆเลยทีเดียว โอ้โหโว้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 อันตรายอันตราย ชิบหายแล้วทางตัน ชิบหายแล้วเราต้องย้อนกลับทางเดิม และโอ้โหตัวเหี้ยอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลย โอ้ยอันตรายสุดๆไปเลยว่ะ ต้องรีบไปนะ เดี๋ยวบิชอปแม่งยิงใส่นะครับ โอ้โห พวกมันนี่ เยอะจริงๆ ผมยังไม่เจอเขาวงกตแล้วก็ยังไม่เจอในส่วนของไอ เครื่องที่มันเต็มๆเลยนะฮะ โอ้โหทางตันชิบหายละเฮ้ยเชี่ยทางตันเชี่ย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 ต้องรีบหนีเลยต้องรีบหนีเลย วิ่ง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  เหมือนล้นหาที่ตายว่ะ แต่ก็ช่างมัน โอ้ยเหนื่อยเหี้ย monster เงามึงเลิกตามดิ โอ้ยเกือบตายบ้า ไอ้ beefalo ลูกรักทำไมเอ็งทำกับพ่ออย่างนี้ โอ้ยลิงลิงลิง ลิงลิงกลายเป็นลิงดำครับ ลิงกลายเป็นตัวสีดำอันนี้ต้องระวังนะครับ อันนี้โหดมากนะ แต่ว่าลิงพวกนี้ drop Nightmare Fuel นะครับ เหมือนลิงจะวิ่งวิ่งตาม beefalo ไม่ทันนะ ทัน มันวิ่งทัน <laughs> ไอ้เหี้ย เสี่ยงตายยิบหายเกือบขึ้นไม่ทัน ถ้าเมื่อกี้ขึ้นไม่ทันตายนั่นแต่ผมถ้าผมจำไม่ผิดลิงมันจะตามไปจน สุดขอบเลยนะฮะคือแบบไอ้ลิงดำเนี่ยจนกว่าเราจะขึ้นไปเลยอะ ขึ้นไปบนพื้นโลกเลยนะ โอเคตอนนี้เราขึ้นมาเจอเนี่ยอันนี้คือแท่นเต็มนะครับแต่ผมเดินเข้าไปให้ดูไม่ได้นะเพราะว่าไอ้ มันมีตัวบิชอปอะครับตัวบิชอปมันยิงระยะไกลได้นะแต่เราเจอแท่นเต็มแล้วนะครับอันนี้ต้องรักษาไว้ให้ดีๆนะระวังอย่าให้ถ้ำถล่มแล้วหินก้อนใหญ่มาทับนะไม่งั้นพังเลยนะ โอเคครับเราทีนี้เรามาเจอเขาวงกตกันแล้วนะครับเขาวงกตก็สังเกตง่ายๆนะจะมีกล่องแบบนี้นะครับแล้วก็จะมีแมงมุมตัวสีขาวๆแบบนี้ก็แมงมุมแบบนี้มันไม่มีรังนะครับแต่ว่ามันจะย้อยมาจากบนหลังคานะครับ แล้วผมบอกเลยว่ากล่องพวกนี้มีของแต่ไม่แนะนำให้เก็บนะครับส่วนมากเป็นของห่วยๆนะครับจะไม่ค่อยมีของดีหรอกของดีก็อาจจะมีบางกล่องแต่ส่วนมากห่วยนะครับแล้วก็ไม่ได้หายากขนาดนั้นสามารถฟาร์มเองก็ได้แนะนำว่าอย่าเก็บนะครับให้วิ่งผ่านไปเลยทีนี้โซน rune นะครับก็เราผมจะเรียกว่าโซนนี้คือว่าโซน rune นะครับแต่โซนเนี้ยผมจะเรียกว่า โซนเขาวงกตนะครับ เขาวงกตมีอะไรที่ปลายสุดของเขาวงกตมีบอส Ancient Guardian นะครับ ไอ้บอสแรดก็ step มันจะเหมือนกับไอ้ตัวพุ่งชาร์จอะครับ แต่ว่ามันจะกระโดดได้ใน phase ที่ 2 แค่นั้นแหละนะครับ วิธีสู้กับมันก็ล่อมาให้มันชนเสานะครับ มันจะติด stun ก็แค่นั้นแหละนะครับ ไม่มีอะไรมาก แต่ไม่ใช่ใน part นี้ แล้วก็ไม่ใช่ในวิดีโอนี้ ผมยังไม่รีบขนาดนั้นนะครับ โอเค เดี๋ยวเรากลับบ้านกันก่อนนะครับ เพราะว่าตอนนี้เลือดนี่แทบจะไม่เหลือแล้วนะอ๋อแล้วก็พวกบ่อน้ำในเขตของไลเคนนะครับ จะสามารถตกได้ปลาไหลด้วยนะครับ ก็ปลาไหลเนี่ยเป็นหนึ่งในของที่เอาไปแลกทองกับราชาหมูและได้ทองเยอะที่สุดในบรรดาอาหารนะครับ หมายถึงในอาหารนะ อันนี้หนอนถ้ำนะครับ มันเอาช่างหัวมันก่อนนะครับ เลือดตั้ง900ผมไม่อยากตีมันตอนนี้นะยังไงซะเดี๋ยวพอถึงระยะเวลาของมันเดี๋ยวมันก็มาหาเราเองนะครับ ไม่ต้องไปไล่ฆ่าอะไรขนาดนี้ก็ได้ แล้วก็ อันนี้เป็นรังของพวกหอยทากนะครับไอ้พวกหอยทากเนี่ยสู้ไม่ยากครับ แต่เลือดแม่งโคตรเยอะเลย แต่ของ drop จากมันดีนะครับ มันมีโอกาสที่จะ drop เป็นเกราะหมวกแล้วก็เกราะตัวด้วยนะครับ เกราะหมวกก็กัน damage ได้เยอะมากนะ แล้วก็เกราะตัวนี่คือ เราสามารถหดไปอยู่ในกระดองได้แล้วเราจะไม่โดน damage นะครับ แต่ว่าเกราะจะมา เสียอายุการใช้งานแทนนะครับ เป็น เอาง่ายๆว่าเป็นเกราะอมตะนะครับ โอเคฮะ ทีนี้ตอนนี้เลือดผมใกล้หมดแล้วนะครับ ผมก็เลยจะต้องหาอะไรเพิ่มเลือดตัวเองสักหน่อย ซึ่งในถ้ำก็เป็นระบบนิเวศที่เรียกได้ว่าอยู่ได้นะครับ ก็เราสามารถกินเห็ดได้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะ ต้องก่อกองไฟเพิ่ม เพราะว่าเห็ดเขียวต้องปิ้งนะ สปอร์เห็ดเนี่ยสามารถเอาที่จับแมลงนะครับ มาจับได้นะ จับเอาไปใส่ฟาร์มเห็ดนะครับ ฟาร์มเห็ดที่มันใช้ไม้ผีทำอะแต่ผมไม่ทำหรอกนะครับ เพราะว่ามันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ รู้สึกว่าจะต้องเติมไม้ผีเปลืองมาก และอย่างไออาหารเพิ่มค่าสติหรือค่าเพิ่มค่าเลือดเนี่ย อย่างอื่นก็ทำได้ครับ อย่างอื่นมีเยอะแยะนะ ถ้าเป็นเมื่อก่อนโอเคเห็ดโกงครับ แต่ว่าในตอนนี้ไม่ใช่เห็ดที่เป็น meta โกงแล้วนะครับ เห็ดไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะ โอเค มาถึงรังผึ้งแล้วก็จัดการลุยได้เลยนะฮะ วิธีสู้กับผึ้งก็คือพอมันบินมาอย่างนี้ก็วิ่งสวนมันไปนะครับ แล้วก็ไปตีรังมัน <laughs> หรือจะตีพวกมันก็ได้นะครับ พวกมันมีการง้างตีที่ช้ามาก ที่เหลือโดมก็ให้ Beefalo ฝึกเป็นสายเจ้าอารมณ์ไปเลยด้วย ก็คือให้มันโดนตีไปเรื่อยๆ โอเค ทีนี้เราก็ต้องเก็บผึ้งตัวสีเหลืองกลับไปด้วยนะ แต่ว่าพอเก็บผึ้งตัวสีเหลืองปุ๊บผึ้งสีแดงมันก็จะวิ่งมาแบบนี้เลย ก็จะใช้วิธีเดิมก็ได้นะครับ วิ่งสวนกลับไปแล้วก็เก็บตัวสีเหลืองแบบนี้ รังหนึ่งก็มีตัวสีเหลืองไม่เยอะนะ ต้องรอมัน spawn ใหม่ จริงๆก็เอาไปสัก4ตัวก็ได้นะสำหรับผึ้งสีเหลือง เพราะว่าถ้าเราสร้างได้รังหนึ่งแล้วเดี๋ยวผึ้งสีเหลืองมันก็ spawn จากรังที่เราสร้างได้ แต่ว่าไหนๆก็มาแล้วก็จัดการเก็บรวงผึ้งไปด้วยนะครับ เพราะรวงผึ้งเนี่ยจะ drop จากรังผึ้งเท่านั้นนะ เราก็จะว่าไป เราต้องจับผีเสื้อไปด้วยนะเนี่ย เพราะว่าต้องมีดอกไม้ให้ผึ้งมันเก็บน้ำหวาน ถ้าเกิดมีรังผึ้งก็ใช้ไม่ได้นะครับ ต้องมีดอกไม้ด้วย เพราะฉะนั้นเราก็เลยจะต้องเอาเจ้าผีเสื้อกลับบ้านไปด้วยนะ เพื่อไปปลูกเป็นดอกไม้ ในช่วงตอนเย็นนะครับผีเสื้อจะ ไม่ spawn นะจะ spawn แค่ตอนเช้านะครับพวกผึ้งก็เหมือนกันนะผึ้งเหลืองเนี่ยจะมาแค่ตอนเช้าเท่านั้นเพราะฉะนั้นในช่วงนี้เราจะต้องหาเรื่องหาตีหาต่อย แม่1 2เป็นไงล่ะควายมันมีความเร็วเคลื่อนที่เยอะกว่าเรานะครับ เพราะฉะนั้นจะสู้ง่ายมากพวกควายนี่สู้บอสง่ายมากนะใครที่เล่นเวนดี้ให้รีบทำให้รีบเลี้ยง Beefalo ให้เชื่องเป็นสายต่อสู้นะครับเอาไว้ต่อสู้แทนเราและให้ไป combo กับอบิเกล damage จะสูงมากนะครับ โอเคตอนนี้หมาใกล้มาแล้วนะครับแต่ว่า Beefalo ผมเลือดน้อยมากนะครับคาดว่าจะสู้ไม่ได้นะ เพราะฉะนั้น เราก็จะไปหาตัวช่วยกันนะครับ ถ้าสู้ไม่ได้เราก็ไม่ควรสู้นะ นี่ Tentacle ช่วยหน่อย Tentacle ช่วยหน่อยครับผมว่าหมายังไงก็ตายครับ Tentacle โหดกว่าเยอะนะเอาไปกัดกบอีกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหลือตัวเดียวแล้วอย่าทำซ่า เรียบร้อยได้ gem ฟรีมาด้วยนะ gem แดง โอเคตอนนี้ Bearger มาแล้วนะครับ ก็ ผมไม่แนะนำให้สู้กับบอสตัวนี้นะครับแต่ว่า ผมแนะนำให้พามันไปตัดไม้นะครับอย่างที่บอกไปว่ามันคือพนักงานตัดไม้ของเรานี่แหละ เพราะว่ามันตัดไม้ได้เร็วมากๆครับเร็วกว่าเดียขอบหลายสิบเท่าเลย เห็นไหมเห็นไหมดูดูดู แล้วเราก็ไม่จำเป็นต้องสู้เองนะครับเดี๋ยวต้นไม้ทีกาจะมาสู้กับพวกมันเอง เราก็แค่ลากมันไปเรื่อยๆนะครับลากเข้าป่าไปเรื่อยๆ easy ครับบอสตัวนี้ไม่จำเป็นต้องสู้เองเลยดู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 ดิคุณดูดิมันตัดไม้แบบ วูดดี้ยังยอมแพ้ครับลากไปครับตามมาหนุ่มน้อยแต่เองจะได้เจอกับ เพื่อนรักของเราทีการ์ดมานี่มันเลิกตามแล้วมานี่ตามมานี่มาตัดไม้ตัดไม้ตัดไม้นั่นแหละ มันตีแมงมุม มันตีแมงมุมให้แมงมุมช่วยตี โอเคครับโอเคครับที่เหลือก็ เราก็หาอะไรทำอย่างอื่นไปก่อนก็ได้นะครับอีกเป็นชาติเลยกว่ามันจะตีกันเสร็จนะ เฮ้ยอย่าบอกว่าตีเสร็จแล้วอะแมงมุมแตกเรียบเลยวะนี่มานี่ตัดไม้กันต่อตัดไม้กันต่อนั่นแหละ <laughs> ผมชอบบอสตัวนี้จริงๆเลยบอสตัวนี้แม่งแบบโคตรดีอะเฮ้ยเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะท็อตหมดกิ่งไม้หมดชิบหายแล้วผมมีวิธีไม่ยากครับผมมีวิธี ออกเข้าเกมใหม่ เชื่อผมวิธีนี้ใช้ได้เสมอ ทริคนี้ค่อนข้างขี้โกงแต่ใช้ได้เสมอออกเข้าเกมใหม่ เนี่ยเห็นไหม พอเราออกเข้าเกมใหม่นะฮะ พอเราออกเข้าเกมใหม่ปุ๊บมันจะมีแสงที่พื้นเสมอนะครับเวลาที่เราเข้าเกมอันนี้ผมใช้วิธีนี้ตลอดเวลาที่ไฟหมดนะฮะเป็นอีกทริคหนึ่งที่ดีๆนะครับคือเกมเขาตั้งใจทำให้เป็นแบบนี้อยู่แล้วเผื่อว่าใครจอยเข้ามาในตอนมืดจะได้ไม่โดนชาลีตีตายนะ เอาละ ไปตัดไม้กันต่อลูกรักก็สามารถเอาวิธีนี้ไปใช้กันได้นะตัดไม้ตัดไม้ลูกตัดไม้นั่นแหละ เมื่อไหร่ทีกามัน spawn วะเนี่ยนี่ตัดมาเยอะแล้วนะ ตัดอีกตัดอีกโอ้ที่ดีบีเยอะเลยจริงๆมันขุดหินได้ด้วยนะ Bearger เนี่ยเห็นปะมันพังได้ทุกอย่างครับตัวนี้ ยังไม่อยากให้มันไปตีกับฝูงวัวนะ เดี๋ยวฝูงวัวตายห่าหมดบ้านหมูพินาศหมดแล้วอ่ะ อย่าตามได้ตามมาตามได้ก็ตามมา ตีตรงนี้หน่อยตีตรงนี้หน่อยมันเลิกตีแล้วมันไปสนใจอาหารแทนมานี่มานี่เมื่อไหร่ Tree Guard มันจะ spawn วะผมสงสัยแล้วเนี่ยนี่นี่นี่ spawn แล้ว spawn แล้วนี่นี่นี่โหนั่นแหละ พวกนายทำดีมากเดี๋ยวเรามากันแล้วกันขอเก็บกิ่งไม้สักครู่ตอนฤดูติดสัตว์นะครับถ้าเราขี่ beefalo อยู่นะถ้าเราขี่ beefalo อยู่แล้วเราไม่ได้ใส่หมวก beefalo beefalo พวกนี้ก็จะไม่โจมตีกันนะครับรวมถึงมันไม่โจมตีเราด้วยนะ แต่เราต้องขี่อยู่บนหลัง beefalo นะดูก็รู้ครับว่าใครชนะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับต้นไม้ไม่ได้มีต้นเดียว <laughs> เรียบร้อยต้นไม้ของพ่อแตกไปแล้ว นี่มานี่มานี่อีก มานี่มาหนุ่มน้อยป่ามันไม่ได้มีแค่ต้นเดียวหรอกนะต้นไม้เนี่ย เดี๋ยวนายก็ได้รู้พลังแห่งธรรมชาติ เดี๋ยวนายก็ได้รู้จักกับคำว่าพลังแห่งธรรมชาติไงล่ะธรรมชาติลงโทษ Tree Guard มาแล้วครับเห็นไหม Tree Guard มาแล้วนะเดี๋ยวรอให้มันตีกันเองกันแล้วกัน2ตัวโอ้ทีนี้ไอ้นั่นแพ้แล้วนะครับถ้า spawn มาหลายตัวแบบนี้ Bearger แพ้นะนั่นแหละนั่นคือสิ่งที่ถูกต้องแล้ว โอ้ย Tree Guard กี่ตัววะเนี่ย3ตัวลุมยับยับฮะ จังหวะนี้ เราก็ เชียร์พวกเขาก็ได้นะครับ เชียร์เราอยู่ตรงนี้ห่างๆอย่างห่วงๆ Bearger แตกอยู่แล้วครับลุมขนาดนี้ เห็นไหมเรียบร้อย โหเดี๋ยวนะ Tree Guard 4ตัวเป็นบอสอะไรมันก็แตกอะเจออย่างเงี้ย Tree Guard 4ตัวเลยนะเว้ยก็ถือว่าวันนี้ผมก็ได้ เรียกไงแจกวิธีแจก trick ไปเยอะนะ โอเคเดี๋ยวเราก็กลับบ้านกันเลยนะ คือผมจะบอกว่าไอ้ Bearger มันตัดไม้แถวนี้แบบ <laughs> เตียนเลย นี่ขนาดเป็นวูดดี้ร่าง Bear Weaver ยังยอมแพ้ตัดได้โหดขนาดนี้ โอเคครับก็สำหรับ Don't Starve Together ใน part นี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้ก่อนกันแล้วกันนะครับก็เจอกันใหม่ part หน้านะครับ บ๊ายบาย